แล้วแล้ววันนี้ ไม่เป็นไร
อันนี้
เออใครกู
เนี่ยวัน ไปแล้ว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  เอออยู่นี่ไม่ได้
โอ้ย ไม่เอา เอามึง เอ้ยมึงก็แข็ง ว่าเขารู้สึกยังไงรู้สึกเป็นเกียรติไหมที่ได้แข่งกับ บักเบดนี่ผมขอถามเลยครับว่าคุณรู้สึกไงบ้างครับ
ก็เป็นเกียรติมากเลยครับที่
คลิปนี้ อาจมีคำหยาบคายไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชนที่ยังเป็นเซลล์อสุจิอยู่ เพราะอาจจะเกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆที่ยังเป็นเซลล์อสุจิอยู่ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่
ตลอดเดียวกูตายเลยไหม
เอ้ยเอ้ย
เขาก็แทกเบาได้
เออใครกู สวัสดีครับ พับกบพวกเรา
พบกับ
พบกับพวกเราช่อง Donsod ครับผม คุณเห็นที่พวกเราเล่นอยู่นี้หรือไม่
มันคืออะไร
สแลม
มันมันคือมันคืออะไร
มันคือ
เขียงซอยสายนั่นเอง
เฮ้ยกูอยากหมุนว่ะ ไม่เป็นไร เฮ้ยพอแล้ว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  ใช่ครับมันคือพื้นลื่น วันนี้พวกเราจะมาเล่นซูโม่กันแข่งกันอยู่สองทีม สองคู่เพื่อนบิดแข่งกันอยู่สองคู่
อเนกประสงค์ ตัวเนี้ยวัน โคตรเก่งแล้วกู พื้นพื้นล้มเลยวะ
แล้วกติกาของเราคือเราจะปั่นจิ้งหรีดคนละห้ารอบเพื่อที่จะมาแข่งซูโม่กันใครออกจากสีเขียวนี้บริเวณนี้ คือตกรอบครับแล้วคนที่แพ้เราจะมีบทลงโทษให้แต่เรายังจะไม่บอกครับพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ เขาไม่ได้จ่ายนะครับ โอ้ย อุ้ย แล้วคู่ที่หนึ่งของเราคือคู่ นี่ ป๋าเบดแล้วก็ไอ
ไอ้เขี้ยวเสียน
เอ้ยเจ็บกี่เลยแล้วนี่ครับคู่ที่หนึ่งของเราถ้าพร้อมกันแล้ว มาปั่นจิ้งหรีดกันเลยครับ
มาจี้พ่อม
หนึ่ง
หนึ่ง
สองก้มอีกทีก้มอีกที
สอง
สามสาม สี่
สี่
ห้าไปเลยไปเลยวิ่งวิ่งวิ่งเข้าไป
ห้า มาแล้วครับผมแข็งกว่าครับ
แล้ว แล้ววันนี้
เจ็ดย้อนไปเป็นเจ็ดย้อนเจ็ดย้อน
มึงบอกครับจังหวะนี้คู่นี้ว่ายังไงเดี๋ยวช่วยกันดูนะ ครับผมเป็นคู่ที่จบง่ายมากครับ ฝ่ายชนะก็คือลูกพี่เบกของเรา
เติมมันเหรียญก้อนกูซะ
เอกเอกเอกเฮ้ยไก่ยุ่เรียวเหรอครับไปเลี้ยวแมันยุ่ยังกากอ่ะผมเชียร์เลี่ยมผู้ครับเต็มใจ สวัสดีครับเมื่อนี้เฮากับมาพบกับ
มือนี่ มันติดต่อไปคู่ที่สอง
โอ้ จอนี่ต่อไปคู่ที่สองพบกับปีเตอร์แล้วพบกับไอ้กี้เหลินของเฮาคู่นี้ว่างได้ครับ
เอ้ย
จะมีใครมาชนะผมได้โลกเนี่ยเบิดโลกอ่ะผมต่อให้หมดเลย
เอาเกินไปหาด็อกเตอร์
มีแค่ลิฟต์เท่านั้นแหละที่จะเอาผมลงได้อ่ะอืม
ตะแลกตกแตกชอบคนสักส่งแสง เอาพอแล้วพอแล้วจะให้คุณขอเพื่อนยกที่หนึ่งยาวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กันออกได้
มันดีมันดีมันดีหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่
เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
น่ารักดี สาม สี่ น่ารักจี เออไม่บอกว่าน่ารักจีอ่ะอ่านว่าหรอก แม่มึงเลย
มึงลงไปเลยกู
ไม่หนาได้ว่ะเนี่ยแม่ มึงได้แล้วแต่น้ำกีมีด้วยแบบมือดูแล้วถังก็ทานเหรอไปมือดู เอาดูครับคู่นี้ครับ
แต่ไม่นาน
เอ่อหน้าไปสักกีดินหน้าดำเป็นปีครับ ยกนี้เริ่มใหม่ครับเมื่อกี้นี้คำผิดพลาดสักหน่อยเลื่อนล้มครับ ราดู วันทูสี่โฟไฟเอาไปแล้ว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  เอออยู่นี่ไป ไปชนะไปชนะไปชนะ
มันออกพร้อมกันไหม
บอกมามันมีมันมีอันโฆษณาอยู่
เดี๋ยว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 จะมาการมือสิก่อน คู่เมื่อกี้นี้ปีเตอร์เป็นคนชนะครับแอกนะครับถ่ายถ่ายปีเตอร์ครับ ต่อไปแล้วครับมันจะสู้กับผมครับเขาไม่แน่ใจว่าบัคเตอร์นี่เจ้าผมลงบอสันผมขาวอ้วนนี่มันกะชนะผมได้ดิ
เจอได้เจอได้
แจ็คผู้
เจอได้เจอ
นี่กูอยากเจอนะมึง
อ๋อที่กูอยู่
เอางี้นะครับเราจะไม่มีการอุ้มไม่มีการยกกันนะครับ
อย่า
ใช่เราต้องเก่งอย่างศักดิ์ศรี
ดันนั้นเนาะ
ใช่ใช่
สู้อย่างเดียว
อ่าโอเค
เอออย่า
จับมือ
โอ้ โอ้
ก็ชิงกันสิบรอบไปเลยนะครับผมแล้วไปดูกันเลย
เดี๋ยวหลังใจมาเลยโอ้เบียดมึงยังอย่างโกยดิ มึงเล่นมึงเล่น
สอง สามสาม สิบเฮ้ยกูได้หากูหากันเลย เฮ้ยมึงก็แข็ง เฮ้ยเบเบเบเจนเบเบเบเจนเบ
ยอ ยอ ยอ
สุดยอดเลย สุดยอดเลย ลองเพียกันเลย ไม่สูงเลยกูไป
มีพยากสูงผมอีกว่าครับแม่งงี้ไปด้วย นะครับ ผมสนาครับ
ลงเลยมาดม
ผมขวาอีกผู้หนึ่งนี่ครับ แล้วท่าเออมึงอ่ะ มึงอย่าให้เขาดูถูกได้
ได้มึงมาดิ
คู่ต่อไปเอ้ยคู่เมื่อกี้ผมก็แพ้ไปแล้วนะครับโคตรแข็งจุกไข่ด้วยประเด็นนี้ถือไข่ห้ำต่อไปจะเป็นคู่สุดท้าย นี่นะครับนี่นะครับเป็นคู่สุดท้ายแล้วใครแพ้มีบทลงโทษครับเมื่อกี้แค่โมฆะนี่คือคู่ที่จริงจังแพ้มีบทลงโทษให้ครับ แล้วผมจะขอสัมภาษณ์การแข่งขันแชมเปี้ยนชิพรอบสุดท้ายรอบ final เออผมขอถามของคุณที่รักก่อนนะครับว่าเขารู้สึกยังไงรู้สึกเป็นเกียรติไหมที่ได้แข่งกับ เบสนี่ผมขอถามนะครับว่าคุณรู้สึกไงบ้างครับ
ก็เป็นเกียรติมากเลยครับที่ได้แข่งกับเบสบาง อดีตแชมป์สิบสมัยนะครับ
ครับผมก็ประมาณนั้นแหละครับแล้วผมขอถามเบสบางแชมป์สิบสมัยว่าคุณรู้สึกไงบ้างครับกับเจอแขกผู้มีเกียรติของเรา
บักไก่อ่อน จะมาเหยียบเคียงมาเนี่ยเป็นตัวอย่างกูผมผมคิดว่า ผมคิดว่าคนนี้ไก่อ่อนมากเลยครับ
น่างั้นครับต่อไป จะเป็นการแข่งขันแล้วเรามาดูการแข่งขันกันได้เลยครับและรอบสุดท้ายจะบอกว่าไม่หมุนครับเอาจริงจัง พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับไม่กดเหม็นนี่
คุณพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้ว
อ่าพร้อมแล้ว เริ่มได้ ไปเอา เอามึง
อ่า อุดรมัน
เบ็ดยกเลยเบ็ด
ทำอะไร อย่าไปยุ่งกู
ครับ ผู้ชนะก็คือ ลูกพี่เบกของผมครับผม
เอาไอ้สุด
ผมอยากจะถามว่าคุณคุณคุณรู้สึกไงบ้างครับที่ได้ชนะครั้งนี้
ก็ก็ดีใจครับพ่อกับบักไก่อ่อนกระจอก
ครับเราก็ได้ผู้ชนะไปแล้วเรามาดูสีหน้าคนแพ้นะครับนี่ครับ นี่ครับผมสีหน้าคนแพ้นะครับผมธีรยุ่นครับผม แล้วเราจะมีบทลงโทษของคนแพ้ที่ผมเกริ่นไปไว้ต้นคลิปบทลงโทษของเราก็คือ บ่อขี้โคลนนะครับผม
บ่อขี้โคลน
นี่นะครับบ่อขี้โคลนผมจะให้เขาโดดลงเองครับเพราะว่าผมจะไม่ทำร้ายเขาอ่าแล้วไปดูเลยครับ ถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่งไปเลย
แล้วก็ถามที่ร้านนะครับ
อ่าฮ่าฮ่า อ่าฮ่าอ่าฮ่า
หาหลัง
โอ้ย มึงก็ลงทุนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ครับคลิปนี้พวกเราก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปจนจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามแล้วก็กระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ จะขอบคุณเป็นอย่างงามเลยนะครับแล้วพบกับพวกเราในคลิปหน้ากับช่อง Donsod แล้วพบกันครับ
หันมาทางนี้ปิดอันปิด